เด็กในปัจจุบันอาจจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นมะเร็งลำไส้ ถ้าคุณยังส่งเสริมพฤติกรรมให้ลูกหลานกินอะไรแบบนี้ และตัวคุณเองด้วย มาฟังกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรกคือเนื้อสัตว์ที่ไม่สุก ไม่ว่าจะเนื้ออะไรก็แล้วแต่นะ เนื้อวัวก็ด้วยเช่นเดียวกัน แซลมอนก็เช่นเดียวกัน เพราะมันจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เช่นพวกอีโคไล เชื้อเหล่านี้ติดเข้ามา มันไม่ได้มีอาการรุนแรงจนคุณจะต้องไปหาว่าคุณเป็นอะไร บางคนเนี่ยเรื้อรังระยะยาว มีปัญหาทางเดินอาหารมาตลอดชีวิตรู้อีกทีเป็นมะเร็งลำไส้ มะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งกระเพาะอาหาร ข้อที่ 2 คืออาหารแปรรูปที่มีการแช่แข็ง อีตัวน้ำแข็งเนี่ยแหละค่ะทุกคน มันจะเสี่ยงต่อการเจริญเติบโตของเชื้อที่จะส่งผลให้มีปัญหาต่อทางเดินอาหาร ก็คือพวกอีโคไลแล้วก็ H. pylori เพราะฉะนั้นการกินอาหารแปรรูปต้องปรุงสุกจริง ๆ ข้อที่ 3 คือการกินผักที่ล้างไม่สะอาดและไม่ผ่านความร้อน เพราะถ้ามีเชื้อโรคก็จะเสี่ยงต่อการเจริญเติบโตในทางเดินอาหารของเรา แต่ร่างกายของเราเนี่ยเป็น hybrid function อยู่แล้วค่ะ ถ้าเสี่ยงต่อการติดเชื้อที่ไม่ดี ร่างกายของเรามีเชื้อตัวดีนะคะ ที่คุมเอาไว้เรียกว่าโปรไบโอติก แต่ต้องมีปริมาณไม่น้อยกว่า 85% เพราะถ้ามีเชื้อโรคต่ำกว่า 15%มันก็จะไม่ทำอันตรายทางเดินอาหารของเราและร่างกายของเราค่ะ